ด้วยความห่วงใยน้องข้าวต้ม คุณหนูนากัญจนาศิลปอาชาเดินทางมาเยี่ยมน้องอีกครั้ง อาการน้องข้าวต้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันที่ 8 ธันวาคม 2568 ทีมสัตวแพทย์รายงานความคืบหน้าการรักษาน้องข้าวต้ม หลังการเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่ 5-7 ธันวาคม น้องข้าวต้มเริ่มกินนมได้มากขึ้น แม้ยังไม่ถึงระดับที่สัตวแพทย์ต้องการ แต่ถือว่าร่างกายตอบสนองดีโดยตลอดช่วงตรวจไม่พบภาวะน้ำตาลในเลือดตก ด้านการขับถ่ายปัสสาวะปกติ ส่วนอุจจาระเริ่มมีเนื้อดีขึ้นจากก่อนหน้า ขณะที่ทีมแพทย์ยังคงให้การดูแลทั้งให้สารน้ำทางหลอดเลือด ยาบำรุง ยารักษาแผลระบบทางเดินอาหาร ยาปฏิชีวนะ รวมถึงการทำเลเซอร์รักษาแผลกดทับทุกวัน อีกหนึ่งพัฒนาการที่เห็นชัดคือน้องข้าวต้มเริ่มร่าเริง สนใจสิ่งรอบตัว และเล่นกับพี่เลี้ยงมากขึ้น แม้จะยังซนไม่ยอมหลับตอนกลางคืน แต่ถือว่าเป็นสัญญาณว่าร่างกายมีแรง และระบบประสาทตอบสนองดี ทีมสัตวแพทย์ยังคงทำกายภาพบำบัดต่อเนื่อง ทั้งการนวดและยืดเหยียดขาหน้าทั้งสองข้าง เพื่อให้ข้าวต้มสามารถยืนและเคลื่อนไหวแข็งแรงขึ้นในระยะฟื้นตัว การดูแลข้าวต้มครั้งนี้เกิดจากการร่วมมือจากหลายหน่วยงาน ซึ่งจะประเมินอาการทุกวันและปรับแผนรักษาให้เหมาะสมที่สุด ขอขอบคุณการอัปเดตรายงานจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และคลิปจากคุณหนูนากัญจนาศิลปอาชาด้วยค่ะ
ดูดปากเหมือนเด็ก เหมือนเด็กทารกอะดูดปากจุ๊บจุ๊บจุ๊บเหรอลูก นมจะหมดแล้ว เดี๋ยวแม่ขอแม่ FC ให้นะ นะลูก
พี่ดิวกันได้เลย พี่ดิวกันได้ดี
อะไร
พี่ดิวกับเขาต้องได้
ดิวเลยดิ เกี่ยวพ่อลูกกัน
ต้องงอนหมอ หมอมายืดขาหนูใช่ไหมลูก ใช่ไหม ตุ้มใช่ไหมลูก แล้วต้องงอนหมอเหรอลูกเหรอ งอนหมอ เห็นหน้าหมอคนนี้เอง ตูม ตูมเหรอลูกเหรอ โอ้คนนี้เองมายืดขาเราใช่ไหมลูก โอ้ยข้าวต้ม
แล้ว
ข้าวต้มเก่งมากค่ะ ข้าวต้มเก่งมากลูก เก่งมากนะคะ โอ้คราวนี้กินนานเลยนะลูกนะ เก่งมากลูก เก่งมากมากเลยข้าวต้มป้ายอเปล่าลูก เก่งมาก โอ้โห เก่งมากลูก นมเยอะๆด้วยนะต้มนะ นะลูก เข้าใจไหม ต้องกินนมนะลูกนะ กินนมแล้วก็นอนด้วยนะ รู้เปล่าลูก เดี๋ยวปีใหม่ป้าวิ่งกันนะลูก นะคะต้มนะลูก น้อยๆอะลูกนะ ว่าไงอะลูก ว่าไงลูก อะไรลูกสงสัยเหรอ สงสัยเหรอลูกเหรอ ต้องสงสัยเดี๋ยวพ่อเราไม่ปิดปากเดี๋ยวป้าใช่ไหม ฮะสงสัยเหรอลูกเหรอ เตะเลยครับ อะไรลูก ต้องเตะลูกบอลเลยลูกเอ้ย
เอา
ต้องเล่นบอลเป็นไหมลูก ต้องเล่นบอลเป็นไหมคะ อะไรลูกเออต้องเล่นบอลต้องจะคุยกับป้าเหรอลูกเออต้องเล่นบอลนะแม่เต้นเล่นโชว์ป้าสิลูก นะต้องเล่นบอลโชว์ป้าเหรอลูก เออ ป้าดูหนูอยู่ลูก เล่นไงลูก เล่นไงลูก เล่นไงลูก